ร็ง July 18 2018 by แซนชัยหยดซิลผมอายุ 72 ปี ตอนนี้กำลังเป็นมะเร็งสำไส้ใหญ่ หมอกำลังให้เคมีบำบัดและรังสีรักษา แล้วมีแผนว่าจะผ่าตัดตอนนี้มีอาการปวดค่อนข้างมาก ผมอยากปรึกษาคุณหมอสันต์ว่า 1. ผมควรจะกินอย่างไร กินอะไรบ้าง 2. ผมกินอะไรก็กลืนไม่ค่อยลงและสำลักและไอบ่อย หมอและลูกๆคะยั้นคะยอให้ใส่สายยางให้อาหารตรงลงกระเพาะ ผมควรจะใส่ไหม 3. ผมควรจะรับมือกับอาการปวดอย่างไร 4. คุณหมอสันต์มีอะไรจะแนะนำผมอีกไหมครับ ขอขอบพระคุณคุณหมอสันต์มากครับ ตอบครับ 1. ถามว่าคนเป็นมะเร็งควรกินอย่างไร ผมตอบตามคำแนะนำ ไกด์ไลน์ ของสมาคมมะเร็งอเมริกัน ACS ซึ่งได้ออกคำแนะนำมาตรฐานให้ผู้ป่วยมะเร็งกินอาหารดังนี้ 1.1 จำกัดการทานเนื้อสัตว์ในรูปแบบไส้กรอก เบคอนแฮม Processed meat และจำกัดการทานเนื้อของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม Red meat เช่น เนื้อหมูเนื้อวัวให้เหลือน้อยที่สุด แปลว่าไม่กินได้ยิ่งดี 1.2 ทานผักและผลไม้ให้มากๆเข้าไว้อย่างน้อยวันละ2ถ้วยครึ่ง ในแง่ของการทานผักผลไม้ให้มากๆนี้ หมอสันต์แนะนำเพิ่มเติมว่านานๆครั้งให้หาผักพื้นบ้านแปลกๆหาทานยากๆอย่างละนิดอย่างละหน่อยรวมทั้งเห็ดต่างๆตามฤดูกาลมาทานสดบ้างปั่นบ้างตามสะดวก เพราะการได้ธาตุที่หายากและที่ร่างกายใช้น้อย Trace Element ซึ่งมักมีแต่ในพืชเท่านั้นน่าจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานดีขึ้น นี่เดาเอานะ แต่อย่างน้อยหมอสันต์ก็มีหลักฐานระดับเรื่องเล่า คือตัวอย่างเมียของเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่ทำตัวอย่างนี้แล้วอยู่มาได้เกิน 20 ปี คือเธอจะไปตลาดบ้านนอกทุกเช้าแล้วซื้อผักทุกอย่างที่ชาวบ้านเขาทานกันมาทานสดบ้างต้มบ้างอย่างละนิดอย่างละหน่อยหน่อย เธอบอกว่ารุ่นเดียวกันที่นั่งรอหมออยู่ที่คลินิกที่สวนดอกไปกันหมดแล้ว เหลือเธอคนเดียว 1.3 ทานธัญพืชไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้องหรือขนมปังโฮลวีตแทนธัญพืชขัดสี 1.4 ทานอาหารในปริมาณพอดีไม่ทำให้อ้วน ถือหลักผอมไว้เป็นดีแต่อย่าผอมจนผิดปกติ อย่าให้ดัชนีมวลกายต่ำกว่า 18.5 เพราะขณะที่ความอ้วนสัมพันธ์กับการเป็นมะเร็งมากขึ้น แต่ถ้าผอมเกินไปก็จะอ่อนแอสงอกสแงก ทำกิจกรรมประจำวันลำบากชีวิตไม่มีคุณภาพ 1.5 ถ้าดื่มแอลกอฮอล์อยู่ให้จำกัดไม่เกินวันละ 1-2 ดริงก์ 6 ให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วยคือออกกำลังกายถึงระดับหนักพอควร หอบแฮกๆร้องเพลงไม่ได้ สัปดาห์ละ 150 นาทีหรือหนักมาก พูดไม่ได้ สัปดาห์ละ 75 นาทีโดยทยอยออกแบบกระจายตลอดสัปดาห์ ร่วมกับหาโอกาสทำกิจกรรมที่ใช้แรงมากกว่าชีวิตประจำวันปกติบ่อยๆ 2 ถามว่าถ้าเป็นมะเร็งแถมทานอาหารไม่ค่อยได้จะทำอย่างไร ตอบว่าควรหันไปใช้วิธีเลือกเอาอาหารอุดมคุณค่ามาปั่นรวมกันด้วยเครื่องปั่นความเร็วสูงโดยไม่ทิ้งกากหรือส่วนดีๆใดๆเลยดื่ม เพราะงานวิจัยใน Nursing Home ได้ผลสรุปว่าเป็นวิธีช่วยให้ผู้ป่วยได้อาหารครบถ้วนพอเพียงมากขึ้น มีโอกาสขาดอาหารน้อยลง ประเด็นสำคัญคือเครื่องปั่นต้องเป็นเครื่องปั่นความเร็วสูงเกิน 30,000 รอบต่อวินาที จะได้ปั่นทุกอย่างให้เหลวเป็นฝุ่นหรือเป็นน้ำได้หมด โดยไม่ต้องทิ้งกากหรือไม่ต้องมีเม็ดกากเหลือให้ต้องเคี้ยวอีก 3 ถามว่าในกรณีที่ดื่มน้ำผักผลไม้ปั่นแล้วดื่มไม่ได้ เพราะชอบไอชอบสำลักควรทำอย่างไรตอบว่าให้หาทางทำอาหารไม่ให้แข็งจนเคี้ยวยาก ไม่ให้เหลวจนเป็นน้ำ คือทำให้มันหนืดหนืดนุ่มนุ่มไม่ต้องใช้ฟันเคี้ยวและกลืนง่ายดีด้วย วิธีทำก็คือต้องไปหาซื้อแป้งชนิดหนึ่งมา ผมเห็นขายในญี่ปุ่นและอเมริกา แต่ผมไม่เคยเห็นในเมืองไทย แต่น่าจะมีขายคุณไปหาเอาเองนะ แล้วปั่นอาหารผักผลไม้ให้เหลวเป็นน้ำแล้วเอาแป้งแบบนี้ปริมาณนิดหน่อยคลุกคลุกคลุกกับอาหารปั่นนั้นแล้วคนคนคนจนมันหนืดหนืดนุ่มนุ่มแล้วก็ตักกิน จะลื่นคอดีมากและกลืนได้ง่ายไม่สำลักเลย เรื่องที่หมอและลูกๆแนะนำให้ใส่สายยางให้อาหารนั้น คุณจะเชื่อใครก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่หมอสันแนะนำว่าอย่าใส่สายนี้เป็นอันขาดตราบใดที่คุณยังกลืนอาหารได้เอง แม้จะกลืนได้แบบลุ่มลุ่มดอนดอนก็อย่ายอมใส่สายนี้ เคี้ยวไม่ไหวไม่เป็นไรปั่นเอาได้ แต่ที่คนเราจะกลืนไม่ได้เลยนี้มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก เฉพาะคนไข้หลังอัมพาตแบบหนักๆเหน่งๆเท่านั้นที่จะกลืนไม่ได้ แค่คุณยังกลืนได้อยู่ดังนั้นอย่าใส่สายนี้นะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วขอถือโอกาสสั่งเสียเรื่องตัวเองหน่อยนะ เป็นการบอกให้ลูกเมียรู้เจตนาด้วย คือถ้าหมอสันป่วยเป็นอะไรแล้วออกอาการกินน้อยหรือกินไม่ได้ ถ้าตัวหมอสันเองไม่ได้สั่ง ห้ามลูกเมียยอมให้ใครใส่สายให้อาหารทางจมูกตรงเข้ากระเพาะอาหารผมเป็นอันขาดนะ ผมกลัวเจ้าสายนี้มากเลย เพราะถ้าผมจะกินผมจะกินของผมเอง ไม่ต้องมายัดเยียด ถ้าผมหยุดกินก็หมายความว่าผมเตรียมตัวตายแล้ว เพราะธรรมชาติของสัตว์ทุกชนิดเวลาใกล้ตายเขาจะหยุดรับอาหารก่อนนานหลายวัน งานวิจัยบอกว่าการอดอาหารจะทำให้การตายราบเรียบเงียบสบายยิ่งขึ้น เพราะมีสารเอนดอร์ฟินออกมาช่วย พร้อมที่จะตายเมื่อไหร่ ผมก็จะบอกลาทุกๆคนแล้วเลิกกินน้ำกินอาหาร ผมต้องการแบบนี้ ผมไม่ต้องการให้ผู้หวังดีมาใส่อาหารแบบบายพาสให้โดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะกิน เพราะทำแบบนั้นหากผมอยากจะตายก็ตายไม่ได้สักที ชีวิตฉากสุดท้ายที่ผมควรจะกำกับได้ด้วยตัวเองก็จะมีอันป่นปี้เสียหายหมด แบบไหนนอผมไม่เอาสี่ ถามว่าจะรับมือกับอาการปวดจากมะเร็งได้อย่างไร ตอบว่าให้ใช้วิธีถอยออกมาเป็นผู้สังเกตอย่างไม่ยึดถือเกี่ยวพัน Detach Awareness ซึ่งมีวิธีฝึกปฏิบัติเป็นขั้นตอน คือ ขั้นที่ 1 ตั้งต้นที่มุมมองปัจจุบันก่อนให้คุณมองสิ่งทั้งหลายรอบตัว ฟังสัมผัสมองให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายรอบตัวนอกร่างกายคุณนั้นมันไม่ใช่คุณ มันเป็นสิ่งที่ถูกคุณเฝ้ามอง The Observe โดยตัวคุณหรือ ฉัน เป็นผู้เฝ้ามอง The Observer แล้วให้คุณมองให้เห็นนะว่าสิ่งนอกตัวคุณนั้นมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่คุณยังอยู่ที่นี่ในร่างกายนี้อยู่มาตั้งเกิดแล้วสิ่งที่อยู่ในตัวฉันนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ดังนั้นสิ่งที่อยู่นอกร่างกายไม่ใช่ฉัน แต่สิ่งที่อยู่ในร่างกายนี้เป็น ฉัน ขั้นที่สอง คราวนี้ให้คุณถอยความสนใจจากสิ่งแวดล้อมภายนอกมาสนใจเฉพาะที่ร่างกายของคุณ โดยเฉพาะอวัยวะรับรู้ของคุณเองอันประกอบด้วย ตาหูผิวหนังเป็นต้น คุณมองดูอวัยวะรับรู้ของคุณนะ มองดูนี่ผมหมายความว่าให้รับรู้ว่ามีมันอยู่ มันกำลังทำงานอยู่ ไม่จำเป็นต้องเอาตาไปมองจริงๆหรอก ให้คุณมองให้เห็นว่าตาก็ดีหูก็ดี มันไม่ใช่ผู้ดูหรือผู้ฟังหรือผู้สังเกตปรากฏการณ์ภายนอกที่แท้จริงนะ ผู้สังเกตที่แท้จริงคือใจของคุณ ซึ่งอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในร่างกายนี้แหละ สมมุติว่าอยู่ในหัวสมองหรืออยู่ในหน้าอกก็ได้ตามถนัด ใจคือผู้สังเกตที่แท้จริง แค่อาศัยตาและหูและผิวหนังเป็นเครื่องมือในการสังเกตเท่านั้น มองให้เห็นว่าอวัยวะรับรู้และร่างกายนี้ไม่ใช่ ฉัน หรือผู้สังเกตตัวจริงนะ ใจของคุณต่างหากที่เป็น ฉัน หรือเป็นผู้สังเกตตัวจริง ให้คุณลงมือทำจริงๆ จนเห็นจริงตามนี้นะ การสังเกตร่างกายนี้หมายความรวมถึงการสังเกตอาการปวดบนร่างกายด้วย สังเกตรับรู้แต่ไม่เข้าไปมีหุ้นหรือมีส่วนร่วม detachment ปวดก็รู้ว่าปวด รับรู้ตั้งแต่มันเกิดขึ้นมันยังอยู่แล้วมันหายไปเอาความสนใจไปลาดเต้ระเวนรอบๆที่ปวด แล้วก็ชแวบเจาะเข้าไปอยู่ในใจกลางของความปวด แบบอยู่ด้วยอะขอทำความรู้จักหน่อยนะ เป็นเพื่อนกันนะ ไม่ขับไล่มาแอบดูเฉยๆ ขยันพูดกับตัวเองดังๆว่า ฉันไม่ใช่ร่างกาย I am not the body ขั้นที่3คราวนี้คุณถอยความสนใจของคุณถอยร่นจากตา จากหู จากผิวหนัง หรือจากร่างกายที่กำลังปวด ไม่ต้องสนใจร่างกาย แล้วถอยเข้ามาสู่ภายในยิ่งขึ้นมาสนใจสิ่งที่คุณเรียกว่า ใจ เพียงอย่างเดียว สิ่งที่เราเรียกว่าใจนี้ก็คือความคิด thought ซึ่งหากจะแยกย่อยออกไป มันก็อาจมาในรูปแบบของอารมณ์ emotion และความรู้สึก feeling แต่ทั้งหมดนั้นก็คือความคิดนั่นแหละ ให้คุณลองจับเอาตรงที่ใดที่หนึ่งมาเป็นตัวอย่างนะ เอาที่ความรู้สึกหงุดหงิดก็แล้วกัน คุณมีความหงุดหงิดเพราะไม่สบอารมณ์กับอาการปวดที่ไม่หาย แต่คุณหงุดหงิดเรื่องอะไรไม่สำคัญนะ สาระของความคิดที่ทำให้คุณหงุดหงิดหรือโกรธไม่สำคัญ แต่ประเด็นอยู่ที่ ความโกรธหรือความหงุดหงิดเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่คุณสังเกตดูมันได้ ตัวความโกรธเป็นความคิดมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปมันไม่ใช่คุณ ตั้งใจมองให้ดีนะ ความโกรธเป็นความคิดมันเป็นเพียงสิ่งที่ถูกสังเกตตัวมันสังเกตตัวมันไม่ได้หรอกมันไม่ใช่ ฉัน ตัวจริง เพราะตัวมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่มีผู้สังเกตอีกผู้หนึ่งแอบสังเกตมันอยู่ ผู้สังเกตผู้นั้นนิ่งไม่เปลี่ยนแปลง ผู้สังเกตผู้นั้นแหละเป็น ฉัน ตัวจริง คุณเคยแต่จมอยู่ในความคิด thinking a thought แต่ผมกำลังสอนให้คุณสังเกตความคิดของคุณ aware of a thought โดยอาศัยความสนใจเป็นเครื่องมือ ให้คุณขยันพูดกับตัวเองดังๆว่า ฉันไม่ใช่ความคิด I am not the mind ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะคุณ คุณใจเย็นใจเย็นลองทำแล้วลองทำอีกจนคุณเห็นความแตกต่างระหว่างความคิด กับการสังเกตความคิดมองให้ออกว่าร่างกายที่เจ็บปวดไม่ใช่คุณ ความคิดไม่ใช่คุณความกลัวไม่ใช่คุณหากคุณมาถึงขั้นนี้ได้ไม่จมหรือกอดอยู่ในความคิดแต่ถอยออกมาสังเกตอยู่ข้างนอกความคิดของคุณ ไม่ว่าจะมาในรูปความคาดหวัง expectation หรือความกลัว fear จะแผ่วหรือหมดพลังทันที เพราะความคิดโดยตัวมันเองมันไม่มีพลังดอก มันได้พลังจากความสนใจ attention ของคุณ การที่คุณถอยจากสิ่งภายนอก จากร่างกายจากความคิดเข้ามาเป็นผู้สังเกตอยู่ที่ส่วนลึกสุดในความเป็นคุณนี้ คือคุณตื่นแล้วจากการจมอยู่ในความคิด หรือคุณกลายเป็นความตื่น ผมบอกคุณว่าตรงความตื่นที่ไม่มีความคิดนี้แหละ คือความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย เป็นที่ที่คุณจะได้พบกับความสงบเย็น ที่นี่เดี๋ยวนี้โดยไม่อยู่ในมิติของเวลา เรื่องราวภายนอกที่คุณสังเกตรวมทั้งร่างกายและความคิดด้วยไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไป เป็นเพียงสิ่งที่คุณสังเกตรับรู้ว่ามันกำลังเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติของมัน แต่คุณในฐานะความตื่นยังอยู่แบบตื่นรู้สบายๆ เป็นนิรันดรไม่เปลี่ยนแปลงคุณอย่าแค่ฟังผมพูดแล้วคิดตามแล้วพยักหน้าโหงกอไม้ยมกเหมือนเมื่อได้ยินได้ฟังคอนเซปต์ใหม่ๆทั้งหลาย แค่นั้นมันไร้ประโยชน์ถ้าคุณจะให้ได้ประโยชน์คุณต้องลงมือทำตามที่ผมบอกทำไป พยายามไปแล้วคุณก็จะทำได้มันไม่ใช่เรื่องยาก เพราะการหลุดพ้นหรือความตื่นนี้มันเป็นธรรมชาติดั้งเดิมของเราที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ก่อนที่เราจะมารู้จักความคิดเสียอีก ทั้งหมดนี้เป็นแค่การกลับบ้านเก่า ไม่ใช่การแสวงหาหรือค้นพบอะไรใหม่ ขอให้ลองทำดูก่อน อย่าเอาแต่คิดตามย้ำ ลงมือทำอย่าเอาแต่คิดตามนายแพทย์สันต์ใจยอดศิลป์บรรณานุ